จังหวัดน่าน กกต.รับรองผลแล้ว ด้าน สว ไม่โหวตสวนกระแสเคารพเสียงส่วนมาก เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงเรียนสามัคคีวิทยาคาร เทศบาลบ้านพระเนตร ตำบลในเวียง อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน ได้จัดกิจกรรมลงคะแนนเลือกตั้งประธานนักเรียน โดยมีจำลองรูปแบบการเลือกตั้งเสมือนจริง จากรูปแบบการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โดยมี สี่ พรรคการเมืองลงสมัครเป็นกรรมการนักเรียน และประธานนักเรียน ได้แก่หมายเลขหนึ่ง พรรคเพื่อเธอ และหมายเลขสอง พรรคพลังประชารัก หมายเลขสาม พรรคก้าวไว หมายเลขสี่ พรรคภูมิใจเธอ ซึ่งมีนักศึกษาฝึกสอนจำนวน หก คน จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ เป็น กกต.ในการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้ และมีนายสุรพล เทียนสูตร นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองน่าน เป็นประธานสังเกตการณ์ ทั้งนี้บรรยากาศภายในกิจกรรมการลงคะแนนเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม แต่มีเหตุวุ่นวายเป็นบางช่วง เนื่องจากผู้ลงคะแนนชั้น ป หนึ่ง เดินไปลงคะแนนในคูหาเดียวกัน หรือแอบเดินย่องไป แอบมองการลงคะแนน กกต.ต้องคอยไปกันออก และไปคุมเพื่อไม่ให้เดินไปลอกกัน สำหรับเรื่องร้องเรียนมีการร้องเรียนเข้ามาหนึ่งเรื่อง เรื่องการซื้อลูกอมและขนมแจกกัน จากการสอบสวนแล้วไม่เกี่ยวข้องกับการสมัครรับเลือกตั้ง เป็นการซื้อขนมเลี้ยงลูกพี่ลูกน้อง ไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้สมัคร สำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนทั้งหมด สามร้อยสิบเก้า คน มาใช้สิทธิ์ สองร้อยเก้าสิบหก คน ไม่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ยี่สิบสาม คน เนื่องจากลาป่วย หลังปิดหีบเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ได้เริ่มนับคะแนน โดยบรรยากาศกองเชียร์เป็นไปด้วยความสนุกสนาน ต่างออกเสียงเชียร์กันอย่างออกรสออกชาติ ทั้งนี้ผลการนับคะแนนปรากฏว่าหมายเลขหนึ่ง พรรคเพื่อเธอได้คะแนน หนึ่งร้อยหกสิบ คะแนนเป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งคะแนนเกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ส่วนอันดับสอง พรรคภูมิใจเธอได้คะแนน หกสิบเอ็ด คะแนนเป็นที่สอง พรรคที่ได้คะแนนรวมกันจัดตั้งสภานักเรียน ส่วนพรรคอันดับสาม พรรคพลังประชารัฐ ได้คะแนน สามสิบสอง คะแนน และพรรคก้าวไวได้อันดับสี่ ได้คะแนน ยี่สิบสี่ คะแนน รวมกันจัดตั้งฝ่ายค้านคอยตรวจสอบการทำงาน มีบัตรเสียทั้งหมด สิบสี่ ใบ ไม่ประสงค์ลงคะแนน ห้า ใบ โดยหลังนับคะแนนเสร็จ ทราบผลการเลือกตั้งแล้ว กกต.สามารถรับรองผลการเลือกตั้งภายใน สามสิบ นาที ทางด้านเด็กหญิง พิชยนันท์ ยากับ ประธานสมาชิกวุฒิสภานักเรียนได้กล่าวว่าสำหรับมติในที่ประชุม สว เรามีมติร่วมกันว่าเราจะไม่โหวตสวนกระแส เราจะทำตามเสียงส่วนมากที่เขาโหวตให้ เราพร้อมโหวตให้เสียงส่วนใหญ่ โดยเด็กหญิง พิชยนันท์ยังเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ทำให้เรียนรู้และได้ความเป็นประชาธิปไตยตนเองมากขึ้น และได้เห็นการทำงานของพี่สภานักเรียน และสามารถเรียนรู้ระบบการปกครองในระบบประชาธิปไตยในการรับฟังเสียงส่วนมาก มากกว่าเสียงส่วนน้อยที่สามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หลังกกต.รับรองผลแล้วได้มีการชุมนุมทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายค้าน และสวเพื่อโหวตประธานนักเรียนโดยสวจากหัวหน้าห้องโดยตำแหน่ง โดยมาจากการเลือกตั้งหัวหน้าห้องภายในห้องเรียนจำนวน เก้า คน ผลมติเป็นเอกฉันท์ สวทั้ง เก้า คนไม่โหวตสวนกระแส เปิดเผยเคารพเสียงส่วนใหญ่ ไม่โหวตสวนกระแสโดยประธานนักเรียนจะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ทันที หลังทานข้าวเที่ยงคือเป็นตัวแทนซ้อมถือพานไหว้ครู และประธานกับรองประธานจะทำหน้าที่อย่างเป็นทางการในวันรุ่งขึ้น ถือพานไหว้ครูในพิธีไหว้ครูในวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางด้านนายสุรพล เทียนสูตร นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองน่านได้กล่าวว่าเด็กที่โตขึ้นมาจะต้องดูแลบ้านเมืองต่อ เพราะฉะนั้นการที่ทำให้โรงเรียนให้เป็นโรงเรียนประชาธิปไตย เพื่อส่งเสริมให้ระบบประชาธิปไตยสมัยก่อนมีคำพูดที่ว่าถ้าอยากเป็นประธานนักเรียนให้ซื้อลูกอมแลกเอา เราได้ส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนโดยการแข่งขันกันในการเสนอนโยบาย เพื่อทำให้นักเรียนมีความสนใจในการเมืองระดับชาติที่ถูกต้องควบคู่กันไป เพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นพรรคการเมืองที่มีในโรงเรียนก็อาจมีการล้อเลียนพรรคที่มีขนาดใหญ่ ทำให้เกิดความสนใจในเหตุการณ์การเมืองด้วย เพราะเด็กๆรุ่นนี้ก็จะเติบโตไปเป็นที่พึ่งพาโดยระบบประชาธิปไตยต้องเริ่มจากในโรงเรียน เพราะระบบประชาธิปไตยจริงก็จะเริ่มจากท้องถิ่นขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบต.ทำให้เด็กได้เห็นกระบวนการเติบโตของระบบประชาธิปไตยในระดับชาติที่พึงปรารถนาต่อไป
ฐานะเราเป็นประธานอ่าสมาชิกวุฒิสภานักเรียน เราคิดว่าเราจะโหวตโหวตสวนกระแสเสียงส่วนใหญ่ไหม
ไม่ค่ะ เราจะไม่สวนกระแสค่ะ เราจะทำตามที่เสียงส่วนมากเขาโหวตให้ แล้วเราก็จะโหวตพร้อมโหวตให้เสมอค่ะ
คือเราจะไม่โหวตสวนกระแสคือใครดีไม่ดีแต่ว่าเรารับจะรับฟังเสียงส่วนใหญ่ตามระบอบประชาธิปไตยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ได้ความเป็นประชาธิปไตยในตนเองมากขึ้น และได้เห็นการทำงานของพี่ สภานักเรียนค่ะ
แล้วเราจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันยังไง
ก็ นำเสียง นำฟังเสียงรับฟังเสียงส่วนมาก มากกว่าเสียงส่วนน้อย และ นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ขึ้นมาจะต้องดูแลบ้านเมืองต่อนะครับ เพราะฉะนั้นการพยายามทำให้เป็นโรงเรียนประชาธิปไตย เพื่อส่งเสริมให้นโยบายประชาธิปไตยของเด็กนักเรียน สมัยก่อนเนี่ยบางโรงเรียนอาจจะมีความรู้สึกว่าเวลาเลือกประธานนักเรียน ใครอยากเป็นเนี่ยให้ไปซื้อขนมแจก ซึ่งวิธีการผิดๆแบบนั้นเราไม่อยากให้มีเราอยากให้มีการเสนอนโยบายนะครับ แล้วก็ให้พี่น้องโดยเฉพาะนักเรียนเนี่ยได้มีความสนใจ ในการเมืองระดับชาติควบคู่ไปด้วยนะครับ เพื่อเกิดกระบวนการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคต่างๆที่มีชื่ออาจจะมีการล้อเลียนพรรคการเมืองที่ที่มีขนาดใหญ่ในปัจจุบันนี้ ทำให้เกิดความสนใจในเรื่องของการบ้านการเมืองด้วย และเด็กรุ่นนี้เนี่ยจะเติบโตไปเนี่ยเขาจะได้เป็นที่พึ่งพานะครับ โดยเฉพาะระบบประชาธิปไตยเริ่มในโรงเรียน ประชาธิปไตยเริ่มที่ท้องถิ่นขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบต.แล้วก็จะเห็นกระบวนการเติบโตของระบบประชาธิปไตยในระดับชาติที่พึงปรารถนาครับ
ประสิทธิ์ สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน